สวัสดีค่ะ มีความคืบหน้าเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ตามที่มีการประชุมและมีกระทู้ถามถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะลงทะเบียนใหม่ในเดือนมีนาคม พ.ศ. 2568 มีกระทู้ถามถึงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะในคลิปนี้ว่าคุณจุลพันธ์จะตอบ ข้อกังขาของคนถามอย่างไรนะคะ เชิญติดตามชมนะคะ แล้วก็จะมีข่าวดีนะคะสำหรับกลุ่มที่ตกหล่นนะคะในสด 10,000 บาทนะคะ ในเฟสแรกจะเริ่มอยู่ 3 ช่วงนะคะ คือ 22 ตุลา 22 พฤศจิกา และ 22 ธันวาค่ะ
คณะรัฐมนตรีเรื่องของการทบทวนมติคณะรัฐมนตรีเรื่องการลงทะเบียนเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคือปรับรอบจาก1ปีเป็นครั้งละ2ปีนะครับโดยรอบถัดไปเนี่ยก็เรียนแจ้งเลยเราจะเริ่มเดือนมีนาคมสิ้นเดือนมีนาคมปี 2568 นะครับก็จะเอารายการทั้งหมดประชาชนทั้งหมดเนี่ยมาร่อนตะแกรงใหม่นะครับในเรื่องที่ว่าใครอยู่ในกรอบของการที่จะได้รับการช่วยเหลือหรือไม่เท่านั้นครับ ยังไม่ได้มีการประชุมครับถ้ามีการประชุมแล้วจะมานำเรียนอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็ยังยึดกรอบเดิมในรายละเอียดเดิมนะครับ ไม่ได้มีประเด็นก็คือเพื่อความ สะดวกกับการทำงานเพราะว่าเราร่อนตะแกรงในทุกครั้งเนี่ยทุกปีเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ในรายละเอียดซึ่งเรามองว่ากระบวนการที่เหมาะสมเนี่ยก็คือ2ปีจะเป็นรอบที่มีความเหมาะสมมากกว่าเท่านั้นเองครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับแล้วก็เรื่องของกระบวนการในเรื่องของการ อุดหนุนเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็ต้องมาดูในรายละเอียดเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลก็ดูในเรื่องของการ ส่งเสริมด้านสวัสดิการให้กับพี่น้องประชาชนในหลายๆมิติก็ต้องเอาทุกอย่างเนี่ยมาผนวกรวมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้พิการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ผู้ที่มีรายได้น้อยวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการสั่งการ ให้มีการรวมเอาฐานข้อมูลของทุกหน่วยงานเนี่ยเข้าด้วยกันเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะในช่วงของการที่มีการเติมเงิน 10,000 บาทในรอบแรกเนี่ยนะครับมีข้อมูลของหลายหน่วยงานที่ไม่เคยเชื่อมกันเอาข้อมูลมาชนกันแล้วมันก็มี ความเหลื่อมความผิดพลาดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เป็นข้อสั่งการซึ่งจะทางกระทรวงการคลังเองทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เองเนี่ยได้รับข้อสั่งการของท่านนายกเพื่อที่จะเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมารวมฐานให้อยู่ในตะกร้าเดียวกันเพื่อให้การช่วยเหลือในอนาคตตรงเป้าแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ รัฐบาลชุดนี้ก็ยืนยันนะคะ ที่จะช่วยเหลือคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คนพิการ คนสูงอายุนะคะ ก็ตามชมความคืบหน้าต่อไปนะคะสำหรับโครงการเฟส 2 นะคะ จะมาในรูปแบบเป็นเงินดิจิตอลครึ่งหนึ่งเงินสดครึ่งหนึ่งหรือเงินดิจิตอลทั้งหมดหรือเงินสดทั้งหมด ก็ติดตามความคืบหน้าของรัฐบาลนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมนะคะ ใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะคะ ก็เตรียมคุณสมบัติให้พร้อมนะคะ จะมีการลงทะเบียนในปี 2568 นะคะ ในเดือนมีนาคมค่ะ และมีข่าวดีอีกหนึ่งโครงการนะคะ คือโครงการคนละครึ่งนะคะ ในการท่องเที่ยวนะคะ เที่ยว 17 จังหวัดทางภาคเหนือ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายค่ะ โดยได้รับความร่วมมือจากททท.นะคะ ล่าสุดก็มีข่าวออกมานะคะ ฟังได้ในคลิปนี้เลยค่ะ
ชียงรายและเชียงใหม่ ผู้ประกอบการเตรียมที่จะฟื้นฟูและกลับเข้าสู่สภาพเดิมให้ได้ โครงการนี้ยังรวมไปถึง 17 จังหวัดภาคเหนือนะคะ โดยทางททท.จะออกค่าใช้จ่ายให้ครึ่งหนึ่ง ตั้งเกณฑ์ไว้ 800 บาท และนักท่องเที่ยวออกเองอีกครึ่งหนึ่ง ทั้งนี้หากประสบผลสำเร็จก็จะมีการที่จะนำเสนองบประมาณต่อไปค่ะ จากคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งเพื่ออัดแคมเปญเพิ่มเติมกันต่อ
ฟังดูแล้วก็มีแต่เรื่องดีๆนะคะสำหรับให้ประชาชนนะคะได้ลืมตาอ้าปากจากทางภาคเหนือนะคะที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ เนื่องจากพายุนะคะ ก็จะมีแคมเปญดีๆเที่ยวคนละครึ่งนะคะของททท.ออกมาช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจทางภาคเหนือนะคะ 17 จังหวัดทางภาคเหนือ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายที่ได้รับผลกระทบหนักค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มีอะไรดีๆจะนำเสนอให้ทราบนะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ ลาไปก่อนทุกคน สวัสดีค่ะ